ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ระบายความรู้สึกถึงคอมเมนต์ดังกล่าวที่ออกมาบูลลี่ตนว่าทำไมโลกโซเชียลมันถึงกว้างไกลทำให้คนจิตใจแคบลงไปเรื่อยๆคอมเมนต์แบบใจร้ายกับคนที่ไม่รู้จักได้ขนาดนี้บางทีก็ไม่ใช่ถังขยะที่จะเอาอะไรไม่รู้มาโยนใส่แล้วหวังว่าเขาต้องรับได้ต้องทนได้เพราะเขาเป็นที่รู้จักเป็นดาราเป็นเน็ตไอดอลเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด่าว่าเขารุนแรงแล้วบังคับให้เขาไม่โต้ตอบถ้าโต้ตอบก็หาว่าเขาไม่อดทนบางคนอาจจะบอกว่าอย่าไปให้ค่าคอมเมนต์พวกนี้อย่าไปคิดมากช่างมันเถอะแต่ใครไม่โดนไม่มีวันเข้าใจหรอกว่ามันจับจิตจมดิ่งขนาดไหนบางคนอ่านอาจจะไม่ได้รู้สึกรุนแรงหรือเจ็บอะไรกับข้อความที่เอ็มโพสต์เพราะไม่ได้โดนเองเมนนี้ดูถูกหน้าที่ของการเป็นลูกดูถูกหน้าที่ของความเป็นแม่ดูถูกความรักดูถูกการศึกษาด้อยค่าอาชีพหลายๆสิ่งตลอดชีวิตของเอ็มที่ขนาดไม่ได้เป็นดารานะเป็นแค่ลูกดาราก็โดนด่าตลอดเวลาเอ็มบุษราคัมเดือดค่ะหลังโดนคอมเมนต์บูลลี่หนักพร้อมตัดพ้อว่าทำไมการเป็นตัวเองมันยากจังบางทีก็เหนื่อยใจ เรียกว่าเจอดราม่าอยู่เป็นระยะเลยค่ะไม่ว่าจะทำอะไรสำหรับเอ็มบุษราคัมลูกสาวตลกชื่อดังหม่ำจกมกล่าสุดเจ้าตัวก็โดนคนคอมเมนต์บูลลี่อีกแล้วค่ะโดยมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าไม่น่าแต่งงานมีลูกเลยอยู่กับพ่อนั่นแหละให้แกเลี้ยงเป็นแม่ไม่ได้หรอกหางานหาการทำให้ลูกดูแล้วแบบว่านะพอนะเรียนเมืองนอกความคิดอะไรก็ไม่รู้ดูมันทำคลิปสินี่แม่เราทำอะไรคิดอะไรอยู่ห่วย ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ระบายความรู้สึกถึงคอมเมนต์ดังกล่าวที่ออกมาบูลลี่ตนว่าทำไมโลกโซเชียลมันถึงกว้างไกลทำให้คนจิตใจแคบลงไปเรื่อยๆคอมเมนต์แบบใจร้ายกับคนที่ไม่รู้จักได้ขนาดนี้บางทีก็ไม่ใช่ถังขยะที่จะเอาอะไรไม่รู้มาโยนใส่แล้วหวังว่าเขาต้องรับได้ต้องทนได้เพราะเขาเป็นที่รู้จักเป็นดาราเป็นเน็ตไอดอลเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด่าว่าเขารุนแรงแล้วบังคับให้เขาไม่โต้ตอบถ้าโต้ตอบก็หาว่าเขาไม่อดทนบางคนอาจจะบอกว่าอย่าไปให้ค่าคอมเมนต์พวกนี้อย่าไปคิดมากช่างมันเถอะแต่ใครไม่โดนไม่มีวันเข้าใจหรอกว่ามันจับจิตจมดิ่งขนาดไหนบางคนอ่านอาจจะไม่ได้รู้สึกรุนแรงหรือเจ็บอะไรกับข้อความที่เอ็มโพสต์เพราะไม่ได้โดนเองเมนนี้ดูถูกหน้าที่ของการเป็นลูกดูถูกหน้าที่ของความเป็นแม่ดูถูกความรักดูถูกการศึกษาด้อยค่าอาชีพหลายๆสิ่งตลอดชีวิตของเอ็มที่ขนาดไม่ได้เป็นดารานะเป็นแค่ลูกดาราก็โดนด่าตลอดเวลาเป็นลูกหม่ำก็ด่าเป็นลูกอีสานก็ด่าแต่งตัวก็ด่าทำผมก็ด่าไปเรียนนอกก็ด่ากลับมาทำงานกับพ่อก็ด่าจะแต่งงานก็ยังด่าทำศัลยกรรมก็ด่าให้ลูกเรียกเอ็มว่ามาม่าก็ด่าเรียกพ่อตัวเองว่าป๊าป๊าก็ด่ามีลูกก็ด่าถ่ายคลิปกับพ่อก็ด่าอยู่เฉยๆก็ด่าทำไมเป็นตัวเองมันยากจังวะบางทีก็เหนื่อยใจนะ จำไว้ไม่ต้องมาคิดแทนลูกฉันว่าฉันจะเป็นแม่ที่ดีได้หรือไม่เพราะฉันเป็นแม่ที่ดีที่สุดของลูกของฉันไม่ได้เป็นแม่เธอค่ะแล้วฉันก็ทำหน้าที่ลูกที่ดีที่สุดสำหรับพ่อของฉันคุณไม่ใช่พ่อฉันค่ะ ปล.เอ็มขอขอบคุณที่คอยปกป้องเอ็มด้วยการกระโดดเข้าไปตะลุมบอนเวลาเจอคอมเมนต์ไม่ดี คอยดูแลรักษาจิตใจคอยรักคอยตามชื่นชม เอ็มซึ้งในความน่ารักและขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักของเอ็มนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางjarm.com ก็ต้องขอส่งกำลังใจและขอเป็นอีกหนึ่งแรงใจให้กับสาวเอ็มค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ